สวัสดีตอนเย็นครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันยี่สิบ ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระหว่างวัน ราคาทองคำวันนี้เปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่จุดแปดศูนย์ หลังจากนั้นราคาขยับและดีดตัวขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุดของวันได้เพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ โดยราคาทองคำขยับและทดสอบในระดับดังกล่าวหลายครั้ง แต่ไม่สามารถผ่านได้ หลังจากนั้นราคาจึงเกิดการปรับฐานและมีการอ่อนตัวลง แต่ระดับต่ำสุดของวันบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ก่อนที่จะมีการ rebound แล้วก็มีการฟื้นตัวขึ้น แต่การฟื้นตัวขึ้นกลับขึ้นมายืนเหนือได้บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ไม่มาก ประกอบกับราคายังไม่สามารถยืน กลับขึ้นไปยืนเหนือกรอบที่ราคามีการ sideway หรือทรงตัวเหนือบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ ราคาจึงมีลักษณะของการย่อตัวและมีการปรับฐานลงมา เคลื่อนไหวอยู่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก อ่อนตัวจากวันก่อนหน้าประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยถูกลดความน่าสนใจลง หลังจากแนวโน้มการล็อกดาวน์หรือการปิดเมืองในหลายประเทศและในสหรัฐอาจมีแนวโน้มผ่อนคลายมาตรการความเข้มงวด หรือมีการผ่อนปรนในการล็อกดาวน์มากยิ่งขึ้น แนวโน้มที่ภาคธุรกิจจะสามารถกลับมาดำเนินธุรกิจได้ตามปกติ รวมทั้งสัญญาณเกี่ยวกับภาวะ ที่มีการคิดค้นในส่วนของยารักษาการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ สถานการณ์ดังกล่าวสร้างความหวังว่าผลกระทบเชิงลบทางเศรษฐกิจจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า น่าจะมีสัญญาณบรรเทาเบาบางลง ซึ่งประเด็นดังกล่าวยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากดดันการเคลื่อนไหวและสร้างแรงขายสลับกลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำ นอกจากนี้จะเห็นได้ว่าราคาทองคำเสียทิศทางหรือโมเมนตัมเชิงบวก หลังจากราคาหลุดบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงมา เห็นได้ว่ามีแรงขายตามจนราคาปรับฐานและมีการอ่อนตัวลงค่อนข้างแรง แม้ว่าจะมีการ rebound หรือมีการขยับดีดตัวขึ้น แต่ราคาก็ยังไม่สามารถกลับขึ้นไปยืนเหนือบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้อย่างแข็งแกร่ง อย่างไรก็ตามทองคำยังคงได้รับแรงหนุนจากแนวโน้มทิศทางอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนที่ยังคงมีแนวโน้มชะลอตัวหรือมีการปรับตัวลดลง ซึ่งทองคำมักจะเป็นสินทรัพย์ที่เคลื่อนไหวสวนทางกับทิศทางดอกเบี้ยอย่างชัดเจน ทั้งนี้ธนาคารกลางจีนได้มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ระยะกลาง เอ็ม แอล เอฟ ลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ และประกาศการกันสำรองภาคธนาคารหรือ Requirement Reserve ให้กับธนาคารขนาดกลางและขนาดย่อมลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ธนาคารกลางอินเดียมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย Reversal Repo Rate ลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้การออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจดังกล่าว หวังว่าอาจจะมีเม็ดเงินไหลเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ และช่วยชดเชยผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆ ยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางราคาทองคำ และสร้างแรงซื้อกลับเข้ามาพยุงในส่วนของราคาทองคำไว้ ในส่วนของตัวปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำ ราคาทองคำยังคงได้รับปัจจัยหนุนจาก ซี อี โอ ของ Morgan Stanley คาดเศรษฐกิจโลกจะถดถอยและยืดเยื้อยาวนานในภาวะที่ชะลอตัวไปจนถึงสิ้นปีหน้า มุมมองภาวะเศรษฐกิจโลกที่ยังคงมีทิศทางชะลอตัวหรือปรับตัวลดลง ยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้ามากระตุ้นหรือสร้างแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ทั้งนี้ ซี อี โอ ของ Morgan Stanley ประเมินว่าทิศทางการฟื้นตัวน่าจะเกิดในรูปทรงของตัว U หรือตัว L ลักษณะดังกล่าวบ่งชี้ว่าทิศทางอาจจะมีลักษณะของการซึมต่อในอีกระยะหนึ่งก่อนที่จะมีการฟื้นตัวหรือมีการ rebound ขึ้นในช่วงระยะเวลาถัดไป แต่รูปแบบการ ฟื้นตัวในรูปแบบของตัว V หรือการดีดตัวกลับในช่วงระยะเวลาอันไม่มากนักยังคงไม่เกิดขึ้น แนวโน้มหรือปัจจัยดังกล่าวยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงผู้บริหารขององค์กรขนาดใหญ่ยังคงมีมุมมองหรือแนวโน้มเชิงลบต่อภาวะเศรษฐกิจโลกในเชิงลบ นอกจากนี้เองในส่วนของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ มีการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจโลกอาจจะไม่ฟื้นตัวเต็มที่จากปัญหาผลกระทบของโควิด สิบเก้า ภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แนวโน้มสถานการณ์ภาวะเศรษฐกิจโลกยังคงมีภาวะหดตัวและชะลอตัวลงโดย ไอ เอ็ม เอฟ คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจโลกจะหดตัวลง สามเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ก่อนที่จะเติบโต ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้า แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวยิ่งเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยืนยันจากองค์กรกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ ที่ยังคงมีทิศทางหรือมุมมองเชิงลบต่อเศรษฐกิจโลก ซึ่งยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้ามากระตุ้นและสร้างแรงซื้อทองคำไว้ อย่างไรก็ตามทองคำยังได้รับแรงกดดันจากแนวโน้มสถานการณ์การล็อกดาวน์หรือการปิดเมืองในอินเดียทำให้ความต้องการทองคำของชาวอินเดียลดลง ทั้งนี้มีการคาดการณ์ว่าอุปสงค์ทองคำของอินเดียอาจจะแตะระดับต่ำสุดในรอบสามทศวรรษจากการล็อกดาวน์ การอุปโภคบริโภคของทองคำซึ่งเป็นประเทศที่มีการบริโภคทองคำเป็นอันดับสองของโลกรองจากจีนทรุดตัวลงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้าสู่ระดับต่ำสุดในรอบเกือบสามทศวรรษ ขณะที่การปิดเมืองทำให้ร้านอัญมณีปิดทำการ และช่วงเทศกาลสำคัญต่างๆ หรือการเฉลิมฉลอง หรือรวมทั้งงานแต่งงานถูกเลื่อนออกไป ในส่วนของปัจจัยที่ยังคงต้องจับตาในคืนนี้ในการเปิดเผยข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจจะมีการเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นของ Conference Board ในช่วงเวลา สามทุ่ม และจะเป็นการประชุมของวันที่ สี่ ของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ อย่างไรก็ตามแนะนำให้นักลงทุนจับตาในส่วนของทิศทางตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐเพิ่มเติม หลังจากระหว่างวันดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์มีการปรับตัวหรือมีการทะยานขึ้นกว่า เก้าร้อย จุด ตอบรับสถานการณ์การผ่อนคลายเกี่ยวกับการล็อกดาวน์และก็ยารักษาในส่วนของการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุน ทางนี้จะเห็นได้ว่าทิศทางหรือแนวโน้มราคาทองคำกลับมาเป็นลบอย่างชัดเจน หลังจากราคาปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงหลุดกรอบหรือ channel ดังนั้น ให้แนะนำให้นักลงทุนทยอยแบ่งทองคำออกขายเมื่อราคามีการ rebound หรือฟื้นตัวขึ้น ในระยะสั้นประเมินในส่วนของแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก เหรียญถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งหากราคาขยับหรือดีดตัวขึ้นยังไม่พ้นระดับดังกล่าว ราคามีโอกาสปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลง เบื้องต้นให้แนวรับบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของวันนี้ และแนวรับสำคัญบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของสัปดาห์นี้ อย่างไรก็ตามทิศทางหรือแนวโน้มหรือโมเมนตัมเชิงบวกของตัวทองคำเริ่มเสียไป ประกอบกับแรงขายในตัวตลาดทองคำเพิ่มมากขึ้นอาจจะเห็นในส่วนของราคาทองคำมีลักษณะของการย่อตัวหรืออ่อนตัวลงมา อย่างทั้งนี้ยังคงแนะนำให้นักลงทุนที่ถือครองทองคำไว้ ทยอยลดการถือครองทองคำลงเพื่อลดความเสี่ยง หากดูจากกรอบหรือ channel ด้านบน จะพบว่าหากราคาขยับหรือดีดตัวขึ้น หากราคายังไม่พ้นหรือยังไม่ผ่านบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวทองคำอาจจะมีลักษณะของการปรับฐานหรืออ่อนตัวลงต่อดังนั้นการเปิดสถานะขายสามารถตั้ง stop loss หรือตัดขาดทุน หากราคาเกิดผ่านกรอบหรือ channel ด้านบนที่เป็นทิศทางขาลง ในวันนี้ประเมินบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แต่หากระยะเวลาผ่านไป กรอบแนวต้าน channel ด้านบนอาจมีการเลื่อนหรือต่ำลงมา ดังนั้นนักลงทุนควรปรับพอร์ตหรือปรับสถานะการลงทุนตามการเคลื่อนไหวของราคา สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ